ยังไงสิ โต้ง ทูพี หย่อนสตอรี่ชวนคิดตอกย้ำสัมพันธ์พลอย เอาละเว้ย หรือรักนี้จะมีลุ้น ยังคงเป็นปริศนาคาใจใครหลายคนกับความสัมพันธ์ของนักร้องแรปเปอร์ชื่อดัง โต้ง ทูพี กับซุปตาร์สุดแซ่บพลอยเฌอมาลย์ที่อยู่ๆ ก็ถูกจับโยงจับเมาท์ว่ากำลังกุ๊กกิ๊กซัมติงกันอยู่ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเป็นเพียงการคาดเดาของเหล่าชาวเน็ตเพราะทั้งคู่ดูเหมือนจะสนิทกันมากขึ้น ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยกับแก๊งเพื่อนแต่ใดๆก็ยังไม่มีความจริงจากปากของใคร ล่าสุดเจ๊มอย108ได้แชร์ภาพจาก IG Story หนุ่มโต้งที่มีในภาพมีสาวพลอยอยู่ด้วย พร้อมแท็กหาฝ่ายหญิงอีกต่างหาก โดยเพจดัง ระบุสั้นๆว่าแค่เพื่อนค่ะพ่อ ใครมโนเจอตบนะ อีพิม เมียโต้ง ทูพี